ต่อเลย
ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีครับพี่
The Reporters นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ ท่านโชตินรินทร์เกิดสมนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับครับสวัสดีครับพี่แยมครับสวัสดีพี่คุณถาปณีครับเอียดศรีชัยครับผมโชตินรินทร์เกิดสม
ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็ก่อนอื่นยินดีกับท่านผู้ว่านะคะ ไปรับตำแหน่งหน้าที่ที่จังหวัดสงขลาแล้วท่านว่าต้องการอะไรไหมคะ เสียงชัดไหมคะ
ชัดชัดครับพี่
จะขยับ background นิดนึงใช่ไหมคะ
ครับครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับพี่
ค่ะ ก็อยู่ระหว่างไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนใช่ไหมคะ ก็เลยเข้ารายการที่นั่นเลย
ครับตอนนี้เข้ารายการที่โรงเรียนนววินที่จังหวัดสงขลาครับ มาเยี่ยมโรงเรียนครับผม
ค่ะค่ะ <coughs> ค่ะ ก็อย่างที่ รบกวนเวลาท่านผู้ว่านะคะ ว่าต้องการสอบถาม
ไม่รบกวนนะพี่แยมว่าเลยครับพี่
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
ก็เมื่อวานที่เกิดเหตุระเบิดนะคะที่บริเวณที่พักคนงาน ที่ก่อสร้าง เจ้าแม่กวนอิมที่บ้านปากบางสะกอมตำบลสะกอมอำเภอเทวาจังหวัดสงขลานะคะก็ถือว่าเป็นเหตุระเบิดในพื้นที่จังหวัดสงขลาที่ทำให้มีผู้บาดเจ็บถึง3ราย
ครับพี่
ความคืบหน้าหลังจากเมื่อวาน
ครับ
เห็นว่าทุกฝ่ายได้เข้าไป ตรวจสอบพื้นที่แล้วก็ได้ไปควบคุมสถานการณ์ผ่านมาวันนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
ครับก็อยากจะเรียนทางผู้ที่ตามรายการนะครับรวมทั้ง คุณถาปณีด้วยนะครับประเด็นที่สำคัญก็คือว่า ในเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเราก็มีความเป็นห่วงเพราะว่าเป็นการเกิดขึ้นในพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับก็คือสถานที่ที่กำลังก่อสร้าง สถานที่ของ เอกชนนะฮะที่จะสร้างเจ้าแม่กวนอิมแต่ที่สำคัญก็คือเขามีเจตนาในการสร้างในพื้นที่เพื่อที่จะ ไว้เป็นที่สักการะด้วยความรักเอ๊ยด้วยความศรัทธาตามความเชื่อนะ ที่สำคัญก็คือว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในตอนเช้าแต่ที่สำคัญก็คือในฝ่ายของเรา ก็ติดตามแล้วก็กระตุกให้ทำให้การระเบิดต่างๆนั้น ระเบิดตามขึ้นมาเพื่อที่จะให้เห็นถึงเรื่องของการวาง ระเบิดไว้ว่าจะมีทั้งหมดกี่จุดอย่างไรแต่ทั้งนี้ในเรื่องเหตุการณ์วางระเบิดในสถานที่ที่เกิดเหตุไปแล้วเนี่ย เราก็ยังไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าเรามี วิธีในการติดตามและประเมินว่าจะทำอย่างไรให้พื้นที่ดังกล่าวนะครับคือพื้นที่ดังกล่าวคือพื้นที่เกิดเหตุนะครับว่าให้มีความปลอดภัยเพราะฉะนั้นทั้งหมดก็เป็นพื้นที่ถูกกันไว้ในขณะนี้ในการปฏิบัติการตอบโต้เหตุก็คือสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือในเรื่องของความปลอดภัยของผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับเราก็มีผู้ที่เราต้องปฏิบัติการเร่งด่วนก็คือผู้บาดเจ็บ3คนนะหนึ่งในนั้นก็มีเด็ก ที่อายุ9ขวบนะฮะบาดเจ็บขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่ โรงพยาบาลเทพาทั้ง2รายนะครับส่วนอีกรายหนึ่งเนี่ยรักษาตัวที่โรงพยาบาลจะนะแต่ว่าขณะนี้เราเคลื่อนย้าย มาที่โรงพยาบาลมหาลัยสงขลานครินทร์นะทั้ง3คนอยู่ใน อยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับขณะนี้ก็ขออนุญาตเรียนทาง ผู้ติดตามรายการแล้วก็ ทางคุณฐาปนีด้วยนะครับประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของใกล้ๆกับพื้นที่เกิดเหตุนะครับประมาณสัก1กิโลนะก็มีเด็กนักเรียนที่มาเข้าค่ายนะฮะเป็นนักเรียนมัธยมตอนปลายก็คือม.4 ขออภัยครับประถม4ประถม5ประถม6ก็คือป.4 ป.5 ป.6 เนี่ย มาเข้าค่ายอยู่นะฮะซึ่งเป็นไปตามโปรแกรมของโรงเรียนที่มีปฏิทินอยู่เมื่อ2เดือนที่แล้วแล้วก็จะต้องมาเข้าค่ายในพื้นที่นี้ในวันเมื่อวานกับวันนี้นะครับก็ ทางหน่วยปฏิบัติการโดยท่านนายอำเภอ ในพื้นที่นะครับคือนายอำเภอเทพาเนี่ยท่านก็ได้ให้หน่วยปฏิบัติการแล้วก็ประสานกับทางคุณครูนะฮะเราก็ได้เคลื่อนย้ายเด็กนักเรียนไป กลับบ้านไปที่จังหวัดยะลาเมื่อวานเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทุกคนปลอดภัยนะครับอันนี้คือสิ่งปฏิบัติการที่เราจะต้องดูแลประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เปราะบางแล้วก็พื้นที่เกิดเหตุเนี่ยให้ออกจากพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็ไปอยู่ในที่ปลอดภัยนี่เป็นภารกิจแรกที่เราดำเนินการนะครับ ส่วนประเด็นที่2ก็คือในเรื่องการจัดวางกำลังและการเฝ้าระวังขณะนี้เรามีหน่วยปฏิบัติการก็คือชก.ของจังหวัดสงขลานะครับที่เรามีหน่วยปฏิบัติการของทหารชุดปฏิบัติการเหล่านี้ทั้งหมด40นายก็เข้าตรึงพื้นที่ทั้งหมดนะครับนอกจากนั้นก็จะมีหน่วยของฝ่ายปกครองหน่วยชุด รักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านนะครับแล้วก็มีหน่วยของฝ่ายตำรวจซึ่งเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะที่ดูแลแล้วก็ส่วนที่กำลังปฏิบัติการตามแผนปฏิบัติการของเรานะครับก็ตรึงพื้นที่ทั้งหมดนะครับอันนี้คือเฉพาะจุดที่เกิดเหตุขณะนี้แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ทางผมแล้วก็ทางฝ่ายปกครองโดยปลัดจังหวัดแล้วก็โดยท่านนายอำเภอในพื้นที่นะครับ ก็ได้ให้ชุด กำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ชุดกรรมการหมู่บ้านซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยเราจะมีกรรมการหมู่บ้านตามการปกครองท้องที่เนี่ยอย่างน้อย9คนนะฮะก็จะ ดูแลประชาชนในพื้นที่แล้วก็แจ้งเรื่องเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ให้พี่น้องประชาชนนั้นตื่นตระหนกและก็เชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของรัฐที่จะดูแลประชาชนให้อยู่ในความปลอดภัยและความสงบได้ครับ
ก็เรียกว่าผ่านมาวันนี้สถานการณ์ก็คลี่คลาย เปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้เข้าไปในพื้นที่
ครับ
<coughs> ใกล้เคียงที่เกิดเหตุหรือยังคะ
ตอนนี้ก็ ในเส้นทางต่างๆนี่เราดูแลความปลอดภัยในพื้นที่นะครับพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะ เชื่อมั่น ในความปลอดภัยและการปฏิบัติงานของเราได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยในพื้นที่อื่นนะครับเราก็ไม่ได้ละเลยนะครับเราก็ได้ให้ ทุกพื้นที่นะครับมีมาตรการตามที่เราจะต้องปฏิบัติในเรื่องการดูแลสถานที่สำคัญการดูแล ความปลอดภัยของประชาชนและก็จัดวางการจัดวางกำลังอันนี้ก็เรียนทาง พี่น้องประชาชนให้เกิดความมั่นใจและเชื่อมั่นในการปฏิบัติการดูแลของภาครัฐครับ
ค่ะจังหวัดสงขลาไม่ค่อยได้เกิดเหตุบ่อยนะคะแล้วก็จึงก็ห่างไม่การเกิดเหตุลักษณะระเบิดลักษณะที่แบบนี้ค่ะก็เพิ่งเกิดขึ้นในพื้นที่เทพาอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้ท่านผู้ว่าได้มีการพูดคุยกับหน่วยงานด้านความมั่นคงนะคะเราจะมีการติดตามหรือการสืบสวนสอบสวนเรื่องหาสาเหตุต่างๆเพื่อความ สบายใจของพี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะ
อันนี้เชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าทางเราเนี่ยเราได้วางแนวในการสืบสวน ในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในการสืบสวนของเราเรามีวิธีในการดำเนินการและก็ระวาง สายในการดำเนินการเพื่อสืบสวนให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ในขณะเดียวก็คงจะ ได้ติดตามเพื่อนำเหตุต่างๆเหล่านั้นมา ให้มีการ สอบสวนบุคคลที่เราคิดว่า ชัดเจนแล้ว ในการกระทำก็เพราะว่าเหตุเนี่ยมันมีผู้กระทำแล้วก็เกิดความเสียหายต่อประชาชนและรัฐนะฮะอันนี้เราก็ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามหลักในการสืบสวนสอบสวนนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ในเรื่องการประเมินสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ประมาทนะฮะเราก็จัดวางในเรื่องของ หน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับว่าทำอย่างไรที่จะ ป้องกันเหตุเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดขึ้นแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้ประชาชนครับ
ตอนนี้ มันก็มีความพยายามเชื่อมโยงกับสถานการณ์ใน3จังหวัดด้วยค่ะท่านผู้ว่าที่สงขลาเราก็ใช้เรื่องของพรบความมั่นคงอยู่การ ดูแลทางด้านมาตรการทางกฎหมายหรือการติดตามเชื่อมโยงกลุ่มต่างๆเหล่านี้ค่ะตอนนี้ได้ดำเนินการต่างๆเป็นยังไงบ้างไหมคะ
ในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการปฏิบัติงานของฝ่ายเราเนี่ย กับหน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการปฏิบัติงานแล้วก็สนับสนุนการปฏิบัติงานกันจากทุกหน่วยอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ในส่วนการปฏิบัติการขณะนี้เนี่ยทางการดูแลพื้นที่เนี่ยก็จะ มอบภารกิจมายังกระทรวงมหาดไทยตามนโยบายของทางรัฐบาลและก็ท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับขณะนี้เนี่ยในพื้นที่ของเราเนี่ยจริงๆเราได้ซักซ้อมและเตรียมการในเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเมื่อเกิดเหตุเนี่ยการดำเนินการและการ ขอความร่วมมือจากพื้นที่ติดต่อเนี่ยอันนี้มีการปฏิบัติและก็มีการประสานเชื่อมโยงการปฏิบัติกันอย่างใกล้ชิดนะครับก็ให้ท่านเชื่อมั่นได้เลยว่าเรา มีขีดความสามารถแล้วก็มีการบริการเชื่อมโยงกับทุกหน่วยรวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียงและก็พื้นที่ที่อยู่ประชิดกับเราด้วยครับ
ท่านผู้ว่าคะคือตอนนี้ก็มีความพยายามเชื่อมโยงกรณีเหตุระเบิดที่พื้นที่ก่อสร้างเจ้าแม่กวนอิมนะคะซึ่งตั้งอยู่ใน ชุมชนเนี่ยนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้มีพี่น้องมุสลิมอาจจะออกมาต่อต้านคัดค้านแล้วก็พยายามเชื่อมโยงว่ามันเกิดความขัดแย้งในต่างๆกันที่จริงในข้อเท็จจริงตรงนี้เราได้มีการ ติดตามหรือท่านผู้ว่าเองคิดว่าปัญหามันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าคะ
มันมีเรามีการติดตามอยู่แล้วแต่ผมไม่อยากให้ด่วนสรุปนะครับเรื่องทั้งหมดนี้เรา ขอให้ได้มีการพูดคุยกับทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ในส่วนของ ผู้ที่ ปฏิบัติงานในพื้นที่เนี่ยก็คือรวมทั้งเจ้าของ พื้นที่ด้วยเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจนะครับแต่ว่าเราถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิทธิ์ของบุคคลที่จะกระทำในพื้นที่ที่เป็นทรัพย์ ของเขา แล้วก็การกระทำมันเป็นเรื่องเสรีภาพเป็นสิทธิอยู่แล้วนะครับ รัฐนี่มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือดูแลปกป้องคุ้มครองให้ทุกคนมีความปลอดภัยนะครับผมขอยืนยันในส่วนนี้ครับ
อาจจะต้องมีการคุยกับทางเจ้าของพื้นที่หรือ
อันนี้ต้องมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะพี่
คง ว่ารู้ไหมคะ อาจจะพักการก่อสร้างไว้
ต้อง พูดอันนี้มีการพูดคุยกันอยู่แล้วแต่ทั้งหมดนี่เรา อยากให้เป็นเรื่องของทางสิทธิ์ของ บุคคลหรือเอกชนดีกว่านะครับในการพูดประเด็นนี้ครับก็ขออนุญาตเรียนแต่ว่ายืนยันและก็ยืนยันหลายๆครั้งนะครับว่าหน้าที่ของเราถึงจะมีอย่างไรก็แล้วแต่ถึงจะยังไงก็แล้วแต่เขาจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่
อืม ค่ะ ค่ะ และ
แต่ว่าในหน้าที่ของรัฐนะครับเรามีหน้าที่ในการดูแลประชาชนทุกคนรวมทั้งเอกชนที่ดำเนินการโดยสุจริตครับก็ขออนุญาตย้ำเรียนตรงนี้เลยนี่เป็นหน้าที่ของรัฐโดยแท้ครับ
อืม ค่ะ อื มค่ะ ค่ะแต่ว่าตอนนี้ว่าเขาอาจจะพักการก่อสร้างไว้ชั่วคราวไหมคะท่านผู้ว่า
<coughs> อันนี้ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของเอกชนที่จะให้ข้อมูลนะครับผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราจะพูดประเด็นใดไปเนี่ยผม
ค่ะ
ไม่อยากจะให้ข้อมูลนะครับแต่ว่าให้เป็นหน้าที่ของเอกชนแต่ผมย้ำนะครับว่าถ้าเอกชนได้ดำเนินการใดโดยสุจริตเนี่ยทางรัฐจะต้องปกป้องแล้วก็ดูแลสิทธิ์ของเขาไม่ให้
ค่ะ
สิทธิ์ของเขาถูกละเมิดนะครับแล้วก็ต้องมีความปลอดภัยและดำเนินการได้ภายใต้กฎหมายนี้ครับ
อืม ค่ะจริงๆมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของใบปลิวที่ออกมาตอนนี้ก็สร้างความตกใจว่ามีภาษาไทยมีภาษาเพื่อนบ้านเนี่ยที่ปรากฏด้วยมีการตรวจสอบหรือต้องสร้างความเข้าใจตรงนี้ยังไงก่อนไหมคะ
อันนี้ทางเรียนว่าทางเราได้มีการตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็เราก็ได้สร้างความเข้าใจกับพื้นที่ผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผ่าน
อืม
ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับ ในขณะนี้ในพื้นที่มีความรู้และมีความเข้าใจและก็ติดตามสถานการณ์ในเรื่องนี้นะครับก็ขอยืนยันและก็อยากเรียนทางผ่านทาง คุณฐาปณีด้วยครับ
อืมค่ะก็อันนี้ก็อาจจะ อาจจะมีผู้ที่มาหวังผลจากสถานการณ์นี้นะในการใช้ประเด็นตรงนี้เพื่อผลประโยชน์บางอย่างด้วยไหมคะ
ทุกอย่างมันประเมินได้นะครับแต่ต้องดูในข้อเท็จจริงนะครับมากดีกว่าอย่าเราไม่อยากใช้การคาดเดานะครับพี่
อืม ค่ะ ค่ะ
นะขอบคุณมากเลยพี่
ซึ่ง ค่ะค่ะซึ่งตอนนี้ก็อย่างตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้ดำเนินการในการตรวจสอบใช่ไหมคะ
รัดกุมมากครับ
ค่ะก็ย้ำนิดนึงค่ะว่าจริงๆสงขลาเนี่ยย้ำก็เป็นคนสงขลานะคะคนจะนะใกล้ๆกับเทพาค่ะท่านผู้ว่าก็จริงๆสงขลาเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเมืองที่มีความ
ครับ ครับผม ครับผมครับผม
ขัดแย้งอะไรที่ว่าเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะทำให้ถูกเชื่อมโยงและทำลาย ความรู้สึกของการเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมตรงนี้ท่านผู้ว่าจะได้มี นโยบายหรือว่ามีการดำเนินการเพื่อสร้าง ความรู้สึกที่ดีของพี่น้องประชาชนยังไงไหมคะ
ก็ตรงนี้จะต้องสร้างความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสงขลานะครับถึงในทุกพื้นที่ทั้ง16อำเภอนะครับรวมทั้งอำเภอจะนะอำเภอเทพาและก็อำเภอนาทวีด้วยนะครับอันนี้ก็เรียนอย่างนี้เลยแล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยผมก็เพิ่งจะ ขับเคลื่อนนะฮะในองคาพยพที่ทางจังหวัดได้เคยสร้างไว้เคยทำแล้วก็ตั้งแต่ในส่วนของท่านผู้ว่าการจังหวัดผู้ ท่านเก่าก็ดีหรือว่าท่านก่อนๆนี้ก็ดีหรือว่านโยบายของรัฐบาลก็ดีนะครับก็กำลังขับเคลื่อนในเรื่องของจังหวัดสงขลาที่เป็นเมืองพหุวัฒนธรรมนะครับตอนนี้เราจะทำในเรื่องของเมืองสร้างสรรค์ในด้านอาหารที่มีของกินหลากหลายโดยเฉพาะอำเภอเทพาสะบ้าย้อยจะนะนาทวีนะ เขาก็มีอาหารประจำที่เป็นประจำพื้นที่ของเขาแล้วก็เป็นที่ต้องการชิมลิ้มรสของประชาชนที่มาเยือนนะซึ่งขณะนี้เราก็มีผู้ที่เข้ามาผู้ที่มาใช้บริการในพื้นที่ โดยทุกคนมาเข้ามาก็แล้วก็เราที่อยู่ด้วยก็จะต้องใช้อยู่แล้วนะฮะก็มีคนอยู่3กลุ่มอย่างคนในพื้นที่เนี่ยกลุ่มแรกเนี่ยคือคนในพื้นที่ก็ต้องอยู่ต้องกินต้องใช้อยู่แล้วก็ อาหารเหล่าเนี้ย นะฮะแล้วก็คนที่มาทำงานในพื้นที่นะฮะก็ต้องใช้ต้องกินอาหารส่วนอีกคนกลุ่มหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวเขาก็อยากมาชิมว่าอาหารของสะบ้าย้อยนี่เป็นอย่างไรหรือไก่ทอดหาดใหญ่อย่างเงี้ยเป็นยังไงตอนนี้เรากำลังนำเสนอ เมืองที่มีพหุวัฒนธรรมแล้วก็มีอาหารในเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในด้านอาหารเนี่ยเรากำลังสรุปเมื่อสักครู่เนี่ยครับเพื่อเสนอไปยังยูเนสโกในด้าน เมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารซึ่งเขามีการ ประกวดกัน แล้วก็จัดลำดับของยูเนสโกเนี่ยมีอยู่7ด้านด้วยกันยกตัวอย่างด้านดนตรีด้านศิลปะอย่างเงี้ยพี่แยมน่าจะเคยได้ยินแต่ของเราเนี่ยเราจะเสนอด้านอาหารนะฮะ
อืม
ซึ่งเมืองที่เคยได้รางวัลจากยูเนสโกเนี่ยแล้วก็ได้รับการรับรองเนี่ยก็ยกตัวอย่างนะพี่แยมก็คงจะเคยได้ยินท่านผู้ฟังก็เคยคงจะได้ยินก็คือจังหวัดภูเก็ตอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะฮะหรือว่าเมืองในประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศในโลกก็อย่างเช่นเมืองเฉินตูของประเทศจีนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะที่รัฐเสฉวนหรือถ้าท่านอ่านวรรณคดีสามก๊กก็คือเมืองของเล่าปี่นั่นเองเขาก็ได้
อืม อืมอืม <chuckles> ค่ะ
รับรองจากยูเนสโกว่าเขาเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางด้านอาหารและก็รับรองจากยูเนสโกแล้วก็ปรากฏว่าเมืองของเขาเนี่ยเขาก็นำเสนอว่าหลังจากที่เขาได้การรับรองมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาชมมาลิ้มลองแล้วมีนักท่องเที่ยวมาเมืองเขาเยอะมากคือเมืองเฉินตู
อืม
นะฮะอยู่ในมณฑลเสฉวนนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าเราผ่านการรับรองซึ่งขณะนี้ขั้นตอนของเรามีความพร้อมมากนะครับเราก็จะส่งใบสมัคร
อืม
ภายในวันที่31ธันวา นะครับแล้วก็เราจะถูกตรวจสอบโดยยูเนสโกประเทศไทยถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ปรับแก้แล้วแล้วเราได้รับการคัดเลือกนะวันที่31มกราคมปีหน้าก็คือปี68เนี่ยเราก็จะส่ง
อืม อืม
เราก็ได้รับการเสนอชื่อไปยังยูเนสโกต่อไปนะฮะซึ่งเราก็เตรียมการเสนอไว้ทั้งหมดแล้วซึ่งขณะนี้เราเตรียมไว้ทุกด้านซึ่งในเรื่องของเมืองอาหารเนี่ยเราก็ไม่ได้เตรียมว่าเรามีอาหารอะไรแต่เราจะ
ค่ะ
มีตั้งแต่เรื่องแหล่งผลิตนะฮะแหล่งผลิตเนี่ยเราก็นำเสนออารยธรรมของสองเลของจังหวัดสงขลาก็คือเมืองที่เรามีแหล่งต้นทุนด้านอาหารในทะเลสาบสงขลาและก็ฝั่งอ่าวไทย ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกันทั้งหมด16อำเภอนะฮะเพราะว่าในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยมันก็12อำเภอแล้ว นะฮะพอริมทะเลมันก็เชื่อมโยงไปยังจนถึงสะกอมไปจนถึง ในพื้นที่ที่ต่อไปยังจังหวัดปัตตานีอย่างนี้เป็นต้นก็ครอบคลุมนะฮะนั่นคือแหล่งอาหารอันที่2ก็คือความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมในท้องถิ่นนะว่าการผลิตอาหารเนี่ยมันเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นอย่างไรนะฮะอย่างเช่นคนในท้องถิ่นทำประมงสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ทำประมงเขามีอวนพอมีอวนแล้วอวนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อให้มันคงทนเนี่ยเขาจะเอาไข่ขาวเนี่ยไปทาในเนื้ออวนในเส้นอวนน่ะเขาเรียกเนื้ออวนนึกออกไหมครับเสร็จแล้วพอไข่ขาวเอาไปใช้
อืม
ทำให้อวนเนี่ยเส้นอวนมันคงทนในการใช้จับสัตว์น้ำแต่ปรากฏว่าไข่แดงมีเยอะแยะเขาเอามาทำไข่ครอบ พี่แยมเคยได้ยินไหมไข่ครอบ
ค่ะ รู้ค่ะเคยค่ะ
ไข่ครอบ ปรากฏว่าเขาได้สินเขาเป็นสินค้า
ของกินเยอะมากของกินงานขึ้นชื่อ
GI
<clears throat> GI
ของฝั่งสทิงหม้อ ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลหรือว่าตรงนั้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเชื่อมโยงไปยังวิถีชีวิตชุมชนนอกจากนั้นก็ยังต้องไปดูว่าในการนำเสนอเมืองอาหารเนี่ยมันเชื่อมโยงกับความยั่งยืนอย่างไรมันก็ต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมันก็ต้อง
อืม
เป็นเมืองที่สะอาดในการผลิตนะครับอย่างงี้เป็นต้นก็มีประมาณ7ด้านองค์ประกอบขณะนี้เรากำลัง สร้าง story เหล่านี้คือมันมีอยู่แล้วเราไม่ได้สร้างแต่เพียงแต่ว่าเรานำมา
ค่ะ
ขัดเกลาแล้วก็นำเสนอให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขออนุญาตเรียนผ่านทางรายการพี่แยมด้วยครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โหก็ขอให้ผ่านนะคะจริงๆทั้งสงขลาหาดใหญ่ทุกอำเภอ
ครับ ครับรวมทั้ง
สงขลานี่เราเป็นเมืองอาหาร
บ้านพี่แยมด้วยชนะครับผม
ที่ชนะนี่ของกิน ค่ะ
ครับผมของกิน
ค่ะเรียกว่าก็ต้องขอบคุณขอให้ผ่าน
ก็จะมี อะไรนะมีข้าวยำสงขลามี โรตีอะไรเงี้ยอะฮะก็หลากหลายครับ
โอ้มีอาหารพื้นเมืองเยอะแยะเลยค่ะมีเต้าคั่วด้วยค่ะหนูชอบมาก
ครับเยอะแยะเลยครับ อามีเต้าคั่วมีเต้าคั่วนี่เป็นชื่อขึ้นชื่อเลยแล้วก็มีเต้าหู้
<laughs>
เต้าหู้นี่ปรากฏว่าเราผลิตส่งไปหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยนะผลิตที่อำเภอหาดใหญ่อย่างงี้เป็นต้นนะครับ
ใช่ค่ะ อืม อืมถูกค่ะถูกค่ะและหาดใหญ่นี่ของกิน24
เต้าหู้ครับผม
ชั่วโมง
ครับ
กินได้24 ชั่วโมงค่ะ
ใช่ๆของกินหลากหลายมากแล้วก็ปรากฏว่า
<laughs> เราก็ชวนคุยแต่ของกินแค่
มีทุกตรอกซอกซอยนะครับอย่างไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยรวประเมินแล้วรวมมีประมาณ
<coughs> ใช่ค่ะใช่ โอ้ยดังไปทั่วโลกแล้ว
40ร้านครับผม
ค่ะเรียกว่าดังไป
กำลังไปดูอยู่
ทั่วประเทศ ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกค่ะ
กำแล้วก็ปรากฏว่าตอนนี้เราไม่ต้องมี Michelin Guide ปรากฏว่าเราก็มี เรามีป้ายมีทำโดยYEC นะเขาก็ทำรับรองกันเองเขาบอกว่าไม่ต้องรอให้คนอื่นรับรองเรารับรองร้านกันเองแต่ว่ามีมาตรฐานครับ
ค่ะ นะ ดีค่ะดีค่ะก็มีอีกหลายแง่มุมนะคะในสงขลาในที่น่าสนใจแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราก็ช่วยกันที่จะคลี่คลายสถานการณ์แล้วก็
ครับ ครับ
ให้ประชาชนนะคะได้รู้สึกปลอดภัยนะคะผู้ว่าคะ
ครับครับครับขอบคุณมากแล้วก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าทางจังหวัดสงขลากำลังดูแลแล้วก็มีหน้าที่ภารกิจที่สำคัญก็คือดูแลเส้นทางแล้วก็พื้นที่ทั้งหมดให้มีความปลอดภัยพี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในหน่วยงานของรัฐแล้วก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ไว้วางใจแล้วก็ ให้ข้อมูลกับทางเราได้นะครับและที่สำคัญเราปฏิบัติการตลอด24ชั่วโมงด้วยความรวดเร็วครับ
ค่ะค่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านผู้ว่าโชตินรินทร์เกิดสมมากเลยนะคะที่มาอัปเดตสถานการณ์เหตุระเบิดที่เทพารวมถึงเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ขอให้เชื่อมั่น
ครับ
เจ้าหน้าที่นะคะในการที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยหรือว่าการติดตามนะเฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นอีกนะคะขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณพี่แยมครับขอบคุณท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ